กใช่หรือเปล่า คือความรักจริงใช่ไหม ไม่อาจรู้ตัว ไม่ทันคิดเตรียมใจเผื่อไว้
นำเพลงประกอบละครเวทีไปสร้างสีสันได้อย่างอบอุ่นซึ้งกินใจผู้ร่วมงานกันเลยล่ะค่ะสำหรับงานแถลงข่าวเปิดตัวละครเวทีพบรัก ที่ทาง Creative Industry ได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการประกาศเปิด Art Space ให้ใหม่อย่างเป็นทางการ ซึ่งงานนี้ยังได้นักแสดงคุณภาพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่อย่างพลจันทเสถียร เอมณีรัตน์ James AF8 แอนวรัฐาไปร่วมถ่ายทอดบางช่วงบางตอนเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยกันก่อนถึงวันจัดแสดงจริงอีกด้วยค่ะ
จะมาก็มารีบมาแล้วกันฉันกินข้าวเสร็จแล้วก็กลับแค่นี้นะ ดูมันบอกว่าจะมาเอาเงินกับฉัน5,000บอกว่าจะไปซื้อโน้ตบุ๊กเชื่อมันได้ที่ไหนล่ะ
ไม่ได้หรอกเจ้ถ้าเกิดร้านเขาปิดไปจะทำยังไง
ก็ให้มันปิดไปเลย
หรือว่าถ้าเกิดมีคนตัดหน้าไปจะทำยังไง นี่ไปกดเองแล้วกัน
โดยจะเปิดรอบการแสดงให้ได้ชมกันทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เริ่มตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคมที่โรงละคร M Theater ค่ะ
เปิดโรงละครแห่งใหม่นะครับอยากให้คนดูเนี่ยมาพบรักกับโรงละคร แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยไม่เครียดจนเกินไป แล้วก็มีแง่มุมที่ดีครับ แล้วก็รู้สึกว่า เราใช้แฮชแท็กใน Facebook ว่าพักรบมาพบรัก เพราะว่าลบกันมานานแล้ว
พอมาดูเรื่องนี้แล้วก็อยากเล่น แล้วเราก็พอเข้าใจบทอะไรอยู่แล้วนะครับ ตอนที่ติดต่อมาก็เลยไม่ต้องมีอะไรเลย เคยมาดูแล้วไม่ต้องอ่านบทเข้าใจละว่าให้เล่นอะไร ไม่ใจอ่อนอยากเล่นมาขอเขาเล่น <laughs> อันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มาขอเขาเล่น อยากเล่นเพราะเรารู้สึกว่า เรื่องมันน่ารัก
ฝากละครเรื่องพบรักด้วยนะคะ เริ่มรอบแรก 20 มิถุนายนนี้เล่นถึง 6 กรกฎาคม ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์